สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยในช่วงเส้นทางนมัสการ ในวันนี้เรายังอยู่กันที่วัดราชโอรสารามราชวรวิหาร พระอารามหลวงประจำรัชกาลที่สาม และที่สำคัญนับว่าเป็นวัดที่เป็นจุดเริ่มต้นของศิลปะแบบพระราชนิยมเลยค่ะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้พาท่านผู้ชมไปรู้จักกับวัดแห่งนี้ รวมทั้งไปชมความสวยงามของพระอุโบสถและก็พาท่านผู้ชมไปชมพระแท่นที่ประทับใต้ต้นพิกุลของรัชกาลที่สามกันไปแล้ว มาในวันนี้สิ่งที่น่าสนใจภายในวัดยังมีอีกมากมายรอให้เราไปชมกันค่ะ นอกจากนี้ภายในพระอุโบสถก็ยังมีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่เขียนเป็นลายเครื่องบูชาและสิ่งมงคลแบบจีนทั้งสิ้น มีความหมายการให้พรฮกลกซิ่วตามคติของจีน ซึ่งเขียนไว้อย่างวิจิตรงดงาม ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เพิ่งจะเกิดในรัชกาลนี้ จากแต่ก่อนที่จะนิยมเขียนเป็นภาพทศชาติชาดกหรือพุทธประวัติค่ะ และบริเวณบนเพดานก็จะเขียนเป็นลายดอกเบญจมาศปิดทองบนพื้นสีแดง ภาพเขียนจิตรกรรมด้านในของประตูหน้าต่างพระอุโบสถเป็นภาพเครื่องบูชาสิ่งของมงคลแบบจีนเช่นเดียวกันค่ะ และบริเวณเหนือกรอบประตูหน้าต่างก็จะมีกระจกโบราณ ซึ่งเป็นกระจกเงา เป็นสิ่งมงคลและให้ความสว่างไสว กรอบกระจกก็จะฉลุสลักลวดลายงดงามมากๆค่ะ
วัดราชโอรสเมื่อท่านเข้ามาในพระอุโบสถท่านทั้งหลายจะได้เห็นงานจิตรกรรมที่สวยงามเป็นงานจิตรกรรมจีนก็คงจะเป็นเรื่องแปลกที่จีนผสมกับไทยอยู่ในวัดแต่ไม่ได้เก้อเขินแต่กลับสวยงามเป็นที่ดึงดูดใจของคนทั้งหลายเมื่อเรากราบไหว้พระพุทธเจ้าพระพุทธรูปเสร็จแล้วเราก็ได้มองมารอบๆแหงนขึ้นเพดานท่านทั้งหลายท่านจะได้พบสัญลักษณ์ที่ใช้แทนเทพเจ้าจีนที่ศักดิ์สิทธิ์ก็คือฮกลกซิ่วท่านจะได้พบสัญลักษณ์นั้นท่านต้องมามองดูและท่านต้องประจักษ์ด้วยตนเองว่าท่านได้พบอะไรบ้างสามสิ่งที่ใช้แทนฮกลกซิ่วที่เพดานเบื้องบนนี้ท่านต้องแหงนคอ แล้วก็พิจารณาดูหนึ่งมีสัตว์ปีกสองท่านจะได้เห็นดอกไม้สามท่านจะได้พบผลไม้ซึ่งทั้งสามสิ่งนี้เป็นมงคลใช้แทนฮกลกซิ่วซึ่งเป็นเครื่องหมายที่บอกว่าเป็นเทพเจ้ามงคลของชนชาวจีนแต่ได้มาอยู่บนเพดานวัดราชโอรสและรอบด้านผนังทั้งหมดท่านจะมองขึ้นไปท่านจะเห็นเครื่องตั้งเครื่องสักการะบูชาทั้งหลายซึ่งจีนจะนิยมตั้งเครื่องบูชานี้กันมากเลยและก็ในสัญลักษณ์ของแต่ละกรอบรูปนั้นผู้เชี่ยวชาญที่เข้าใจในศาสตร์ได้เคยอธิบายว่าเป็นวิธีการใช้ชีวิตของแต่ละสาขาอาชีพของแต่ละหน่วยของแต่ละบุคคลอย่างเช่นคนที่ทำศิลปะชอบศิลปะประกอบอาชีพศิลปะมามามองในภาพที่มีผูกกันจะรู้ว่าองค์ประกอบเนี่ยของชีวิตเนี่ยอะไรที่เราขาดไปอะไรต้องเติมอะไรมาหาได้มาดูได้พ่อค้าพ่อวานิชนักศึกษาตรงที่มีหนังสือเนี่ยไม่เว้นนะโยมนะแม้กระทั่งกระจกมีผ้ามีผู้หญิงที่กำลังส่องกระจกผู้หญิงส่องกระจกเนี่ยคือความงามแต่ รอบๆของสิ่งที่ประกอบในภาพนั้นเป็นสัญลักษณ์ของสิ่งที่ขาดไม่ได้ในชีวิตแม้เราจะมีความงามอย่างไรควรจะมีองค์ประกอบแก่ชีวิตอย่างไรนี่คือสิ่งที่ท่านทั้งหลายเข้ามาในวัดราชโอรสเรื่องของจิตรกรรมนี่คือสิ่งที่สวยงามมาศึกษามาเรียนรู้ก็อยากให้ท่านทั้งหลายนั้นได้เข้ามาและมาชื่นชมมามองให้เห็นและลึกซึ้งในจิตวิญญาณของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ได้มอบไว้ให้กับวัดราชโอรสอีกประการหนึ่งที่ได้กล่าวเช่นนี้ก็เพราะว่าข้างพระอุโบสถมีพระแท่นที่พระองค์ได้มาประทับในขณะที่ตรวจการก่อสร้างพระองค์ได้ตรัสเอาไว้ว่าถ้ากูตายกูจะอยู่ตรงนี้นี่หมายถึงว่าท่านกล่าวไว้ด้วยจิตวิญญาณ
หลังจากชมความงดงามภายในพระอุโบสถกันไปแล้ว เราเดินออกมาบริเวณด้านหน้า เราก็จะพบกับพระแท่นที่ประทับใต้ต้นพิกุลของรัชกาลที่สาม พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ขณะดำรงพระอิสริยยศเป็นพระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ เมื่อทรงเสด็จมาทรงคุมงานและตรวจงานการก่อสร้างวัด ได้มาประทับที่พระแท่นใต้ต้นพิกุลที่ตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าทางด้านซ้ายของพระอุโบสถ และเล่ากันว่าเคยรับสั่งไว้ว่าถ้าฉันตายจะมาอยู่ที่ต้นพิกุลนี้ คาดว่าน่าจะเป็นเพราะพระราชดำรัสนี้ เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ที่เสด็จมายังพระอารามแห่งนี้ จะมาทรงถวายสักการะที่พระแท่นนี้เสมอ จนกลายเป็นพิธีและเวลาเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐิน หรือเจ้านายเสด็จในการทอดกฐินพระราชทาน เจ้าหน้าที่ก็จะตั้งเครื่องมุกไว้ทรงสักการะณต้นพิกุลนี้ทุกครั้ง
วัดราชโอรสารามมีสถานที่ที่ให้ท่านทั้งหลายเนี่ยเข้ามามองเห็น ถึงความจริง ว่า ทำอย่างไร ให้ลมเนี่ย เข้ามาโคจรแล้วชีวิตมีความสุข วัดราชโอรสมีตรงนี้ ท่านเข้ามาในพระอุโบสถ พระอุโบสถจะมีความร่มเย็น ไม่ว่าท่านจะไปที่วิหารพระนั่ง ท่านมองข้างนอกดูเหมือนน่าจะอึดอัดมาก นะเพราะทึบแต่พอเข้าไปข้างในแล้วเนี่ย โล่งโปร่งและลมเย็น นี่คือห่วง ตามศาสตร์ของคนจีนที่วิหารพระนอนท่านก็จะได้เข้าไปแล้วก็ร่มเย็นมากเมื่อท่านเปิดหน้าต่างทุกด้านลมโกรก นี่คือการตั้งศาสตร์ ที่เราเรียกว่าศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยของจีนว่าเป็นเรื่องของลมเป็นเรื่องของน้ำ เข้ามาท่านจะเห็นเลยว่าอาคารใหญ่โตแต่ไม่ร้อนเปิดหน้าต่างหมดแล้วร่มเย็นมากวัดนี้จึงบอกได้เลยว่าท่านมาแล้วมีแต่ความร่มเย็น มีแต่ความเป็นสุข เมื่อท่านอยู่ที่หน้าวัดท่านจะได้ไอน้ำ ที่เป็นเรื่องของจุ้ยซึ่งที่ใดมีน้ำมีลมโคจรที่นั่นมีแต่ความสุขปราศจากความทุกข์ดังวัดราชโอรส และเมื่อท่านมาถึงพระวิหารพระนอนแล้วกราบบูชาสักการะเรียบร้อยแล้วก็ขอให้ท่านไปที่วิหารพระยืน วิหารพระยืนนี่แหละ เป็นจุดที่สำคัญ ที่สันนิษฐานว่าเป็นพระอุโบสถเดิม ซึ่งท่านจะต้องเดินเข้าไปด้านในพระวิหาร ในด้านในพระวิหารจะมีหมู่พระพุทธรูปอยู่ตรงหมู่พระพุทธรูปนั่นแหละเป็นหมู่ที่จะคล้ายกับวัดต่างๆในอยุธยาที่มีนิยมสร้างพระเอาไว้รอบพระประธานที่วิหารพระยืนจึงเป็นจุด ที่บ่งบอกว่าเป็นพระอุโบสถ ในครั้งอยุธยา
ถัดจากพระแท่นที่ประทับ เราไปต่อกันที่พระวิหารพระพุทธไสยาสน์หรือวิหารพระนอน ตั้งอยู่บริเวณด้านหลังพระอุโบสถ เป็นวิหารขนาดใหญ่ และก็มีศิลปะแบบจีนอันโดดเด่นเช่นเดียวกับพระอุโบสถเลยค่ะ ซึ่งก่อนที่เราจะเข้าไปในส่วนของพระวิหารนั้น จะมีประตูทางเข้าไปสู่พระวิหารคดก่อน ซึ่งเจาะเป็นช่องวงกลมเหมือนประตูจีนซึ่งเชื่อกันว่าจะนำสิ่งที่ดีงามให้แก่ผู้ที่ผ่านประตูนี้เข้ามา ภายในประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์ปูนปั้น และพระพุทธไสยาสน์องค์นี้ก็มีการทำลวดลายมงคลร้อยแปดประการอยู่ที่พระบาท นับเป็นพระพุทธไสยาสน์ที่มีสัดส่วน และมีศิลปะที่งดงามเป็นอย่างมาก ประดิษฐานอยู่บนฐานชุกชี ประดับลวดลายสวยงาม และติดกระจกสีประดับค่ะ และที่บานประตูและหน้าต่างด้านนอกทุกบานรอบพระวิหารพระพุทธไสยาสน์ก็จะประดับด้วยลวดลายปูนปั้นเป็นรูปเสี้ยวกางหรือนายทวารบาลของจีน ส่วนภาพจิตรกรรมที่บริเวณบานประตูด้านในก็จะวาดเป็นภาพหงส์ค่ะ และที่บริเวณหน้าบันของทั้งสองด้านพระวิหารจะมีรูปไก่เป็นสัตว์ประจำปีระกา ซึ่งเป็นปีที่พระราชสมภพของรัชกาลที่สาม โดยรอบลานพระวิหารก็จะมีหมู่พระเจดีย์ย่อมุมไม้สิบสอง ประดิษฐานอยู่สามสิบสององค์ ที่ผนังด้านนอกของพระระเบียงของพระวิหารพระพุทธไสยาสน์ก็จะมีแผ่นหินอ่อนจารึกตำราแผนยาโบราณและตำราหมอนวด ซึ่งติดไว้เป็นระยะระยะรอบพระระเบียงทั้งสี่ด้านจำนวนทั้งสิ้น เก้าสิบสอง แผ่น โดยเป็นพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชเกล้ารัชกาลที่สามนั่นเองค่ะ จากวิหารพระนอนเรามาต่อกันที่วิหารพระยืนค่ะ ซึ่งอยู่ทางด้านซ้ายของพระอุโบสถ เป็นสถาปัตยกรรมแบบจีนทั้งหลัง หน้าบันเป็นลวดลายประแจจีน ประดับด้วยเครื่องถ้วย ซึ่งแปลกไปจากวัดอื่น พระวิหารพระยืนจะมีอยู่สองห้อง ซึ่งห้องแรกอยู่ด้านหน้า เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปยืนปางห้ามสมุทร พระพุทธรูปหล่อโลหะขนาดใหญ่ ศิลปะแบบอู่ทอง และส่วนห้องที่สองอยู่บริเวณตอนหลัง เป็นที่ประดิษฐานหมู่พระพุทธรูปหลายปางหลายขนาด มีพระประธานองค์ใหญ่เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย เป็นศิลปะแบบอยุธยา สันนิษฐานว่าบริเวณพระวิหารหลังนี้คงเคยเป็นพระอุโบสถหลังเก่าของวัดจอมทอง โดยมีพระพุทธรูปยืนหรือปางห้ามสมุทรเป็นพระประธาน พระอุโบสถหลังเก่า ก่อนที่พระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ หรือรัชเกล้ารัชกาลที่สาม จะทรงมาบูรณะทั้งวัด และปรับปรุงพระอุโบสถให้เป็นพระวิหารพระยืน เป็นศิลปะแบบจีนค่ะ และที่ด้านหน้าพระวิหารพระยืน ก็จะมีพระเจดีย์ย่อมุมไม้สิบสอง เป็นศิลปะแบบไทย ซึ่งเป็นที่บรรจุอัฐิของราชสกุลลดาวัลย์ ซึ่งสืบเชื้อสายมาจากพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าลดาวัลย์ กรมหมื่นภูมินทร์ภักดี หรือพระองค์เจ้าชายลดาวัลย์ พระราชโอรสในรัชกาลที่สาม บุคคลในราชสกุลนี้ และตอนนี้เราก็ได้พาท่านผู้ชมไปชมทางวิหารพระนอน วิหารพระยืน แต่สิ่งที่พิเศษของวัดแห่งนี้ก็คือ มีพระวิหารถึงสามหลังเลยค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปพระวิหารหลังที่สาม ซึ่งเป็นพระวิหารพระนั่งนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่ามาที่นี่วัดเดียว แต่ได้สักการะพระพุทธรูปทั้งสามปางเลยค่ะ พระวิหารพระนั่ง มีอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าศาลาการประเรียนซึ่งอยู่บริเวณด้านขวาของพระอุโบสถ เป็นอาคารที่มีลักษณะผสมผสานทางศิลปกรรมระหว่างไทยและจีนเช่นเดียวกันค่ะ และผนังด้านนอกตอนบนก็จะเขียนเป็นรูปผลไม้ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นสิริมงคล เช่น ส้ม ก็หมายถึงการมีวาสนาสูง ทับทิมก็หมายถึงความมั่นคง อุดมสมบูรณ์ และผลท้อก็หมายถึงการมีอายุที่ยืนยาวค่ะ และพระประธานภายในก็จะเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นในพระอริยาบถประทับนั่งขัดสมาธิ ปางประธานพระธรรมเทศนาแบบพระปฏิมากรชัยวัฒน์ พระหัตถ์ซ้ายถือตาลปัตรที่มีช่องว่างตรงกลาง ทำให้แลเห็นพระพักตร์ได้ อันเป็นเอกลักษณ์ของพระพุทธปฏิมาถือตาลปัตรที่สร้างขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์ค่ะ พระพุทธรูปองค์นี้หล่อด้วยสำริดสร้างในสมัยรัชกาลที่สอง โดยรัชกาลที่สาม ขณะดำรงอิสริยยศเป็นพระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ ได้ทรงรับเป็นพระธุระในการปฏิสังขรณ์วัดราชโอรสาราม ระหว่างปีพ.ศ. สองพันสามร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ เป็นเวลานานถึง สิบเอ็ด ปีเต็ม โดยโปรดเกล้าให้สร้างพระพุทธรูปองค์นี้เพื่อประดิษฐานเป็นองค์พระประธานภายในพระวิหารพระนั่งค่ะ และส่วนบริเวณด้านหน้าของพระวิหารพระนั่งก็จะมีถะจีน หรือสถูปเจดีย์จีนเล็กๆ เป็นที่บรรจุของอดีตเจ้าอาวาสวัดราชโอรสารามค่ะ แม้ว่าสถาปัตยกรรมและสิ่งก่อสร้างต่างๆภายในวัดแห่งนี้จะเป็นศิลปะแบบจีน ซึ่งเป็นศิลปะแบบพระราชนิยมของรัชกาลที่สาม เกือบแทบจะทั้งหมด แต่ก็ยังคงคุณค่าความเป็นไทยไว้อย่างงดงาม และถือเป็นมรดกอันสำคัญชิ้นหนึ่งของแผ่นดินไทย ตอนนี้เราก็ได้ไปชมทั้งสามพระวิหารกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่สิ่งที่น่าสนใจภายในวัดแห่งนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เราไปรับชมกันต่อค่ะ เรามากันที่บริเวณด้านหลังพระอุโบสถ มาชมสิ่งที่เรียกว่าสุสานพระธรรม ซึ่งมีลักษณะเป็นเก๋งจีนเรือไฟหิน ใช้สำหรับเผาพระคัมภีร์ หรือข้อเขียนทางพระพุทธศาสนา ภายในสุสานพระธรรม ประดิษฐานพระพุทธรูปแบบจีนหินสลักนูนจากแผ่นศิลา จากสุสานพระธรรม บริเวณใกล้ๆจะมีสิ่งที่เรียกว่าถะ เป็นสถูปเจดีย์หิน แปดเหลี่ยมแบบจีน เป็นทรงเหลี่ยมซ้อนกันห้าชั้น ยอดเป็นรูปทรงน้ำเต้า ถัดมาเป็นทรงสี่เหลี่ยมซ้อนกันเป็นชั้นๆ ในแต่ละเหลี่ยมก็จะเจาะเป็นช่องเว้นระยะโดยรอบ ถะหรือสถูปเจดีย์องค์นี้ ก่อด้วยอิฐถือปูนปิดทึบ ภายนอกเป็นแผ่นหินอ่อนสลักรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ลวดลายปะติดไว้ด้านนอก ถะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของอับเฉาเรือที่มาพร้อมกับสิงโตหิน ซึ่งตั้งเรียงรายกับสาราราย พระวิหารคด สุสานพระธรรม ซึ่งเป็นศิลปะแบบจีน แต่พระปรางสีขาว พระเจดีย์ย่อมุมไม้สิบสอง ก็จะเป็นศิลปะแบบไทย แต่ก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างลงตัวค่ะ ถัดมาอีกหนึ่งสิ่งสำคัญ ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือซุ้มเสมาทรงเกี้ยว ซึ่งบริเวณโดยรอบพระอุโบสถของวัดก็จะมีซุ้มเสมา ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญประการหนึ่ง ซึ่งส่งผลให้ใบเสมามีความโดดเด่น และมีความงดงามมากยิ่งขึ้น โดยซุ้มเสมาก็จะเป็นอีกรูปแบบสถาปัตยกรรมหนึ่ง ที่มีคุณค่าทางวัฒนธรรม โดยสืบทอดแบบอย่างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย เป็นแบบแผนที่ยังคงให้มีศึกษามาจวบจนกระทั่งถึงปัจจุบัน และซุ้มเสมาของที่นี่นั้น ก็เป็นซุ้มเสมาทรงเกี้ยว เป็นซุ้มเสมาที่ทำเป็นรูปแบบลักษณะซุ้มคล้ายอย่างเรือนเกี้ยว หรือพาหนะที่ตั้งบนคาน ใช้คนแบกหามของจีน เป็นแบบแผนซุ้มเสมาที่เริ่มนิยมใช้มาตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่สามเป็นต้นมา โดยซุ้มเสมานี้สร้างขึ้นด้วยหินอ่อน มีใบเสมาสองใบ เรียกว่าเสมาคู่ ความงดงามของวัดแห่งนี้ จนมีกิตติศัพท์ว่าศิลปกรรมทุกชิ้นในวัดแห่งนี้ ล้วนสร้างขึ้นด้วยฝีมือปราณีตบรรจงจริงๆ เมื่อสร้างเสร็จใหม่ๆ ความงดงามของวัดราชโอรสาราม ที่ได้ทรงสร้างขึ้นนั้น เป็นที่เลื่องลือเป็นอย่างมาก มีทั้งชาวไทยและชาวประเทศ ลงเรือมาชมกันมิได้ขาด เป็นเหตุให้ผู้มีเขียนหนังสือชมเชยไว้หลายคน ที่เขียนเป็นแบบร้อยกองตามที่สมัยนิยมกัน ในสมัยนั้นก็จะมีนายจอห์นคอฟอร์ด ราชทูตอังกฤษ ซึ่งได้เดินทางมาเจริญสัมพันธไมตรี ในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เมื่อปีพ.ศ. สองพัน สามร้อยหกสิบห้า ได้เขียนชมวัดแห่งนี้และยกย่องฝีมือและการสร้างไว้ว่างดงามยิ่งนัก พร้อมทั้งได้ออกความเห็นไว้ว่าที่วัดแห่งนี้สร้างขึ้นได้อย่างงดงามเช่นนี้ คงเป็นเพราะในกรมผู้ทรงเป็นเจ้าของวัดนั้น ทรงว่าการกรมท่าทรงได้รับผลประโยชน์จากการติดต่อกับพ่อค้าชาวจีนอย่างกว้างขวาง แม้แต่ท่านสุนทรภู่ กวีเอกสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์และกวีเอกของโลก เดินทางผ่านมาเห็นวัดแห่งนี้ ที่สร้างไว้ด้วยศิลปกรรมที่แปลกและงดงามยิ่งนัก ในตอนปลายสมัยสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม ได้รำพันอนุโมทนาไว้อย่างน่าฟังมาก ในนิราศเมืองเพชรว่า ถึงบางว่าอารามนามจอมทอง ดูเรือนรองรุ่งโรจน์ที่โบสถ์ราม สาธุสะพระองค์มาทรงสร้าง เป็นเยี่ยงอย่างไว้ในภาษาสยาม ในพระโกศโปรดปานประทานนาม โอรสราชอารามนามเจริญ มีเขื่อนรอบขอบคูดูพิลึก กุฏิตึงเก๋งกุฏิสุดสรรเสริญ ที่ริมน้ำทำศาลาไว้น่าเพลิน จนเรือเดินมาถึงทางบางขุนเทียน พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม ทรงมีพระราชศรัทธาอย่างมั่นคงในพระบวรพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง
ถ้าเรามองให้ดีนะว่าถ้าโยมสร้างบ้านตนเอง โยมจะสร้างตามใจไหม ยิ่งเรามีเงินมากเท่าไหร่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ย สร้างวัดเนี้ย เล็ก ทั้งที่พื้นที่ใหญ่มากนะ สร้างเล็ก เล็กเล็กกว่าวัดอะไรวัดของปู่ เล็กกว่าวัดอรุณวัดของพ่อ โดยที่พระองค์นั้นทรงเป็นบุคคลผู้ที่เรียกว่าอ่อนน้อมถ่อมตน มีเงินมากสร้างยังไงก็ได้วิจิตร เห็นนะแต่ไม่สร้างใหญ่ แต่รวมไปด้วยอะไร แต่รวมไว้ด้วย ความงดงามวิจิตรที่สวยงามจริงๆที่นี่ทุกอย่างอันใดที่เรียกว่าวิจิตรและละเอียดที่สุดอยู่ที่วัดราชโอรสดังที่ได้กล่าวแล้วว่าจิตวิญญาณและท่านจะรู้เลยว่า พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ละเอียดอ่อนกับทุกสิ่ง ให้ความสำคัญกับการงานที่พระองค์ทรงกระทำ จึงได้กลับไปถึงที่บอกว่า เป็นที่ถูกพระราชหฤทัยของพระบรมราชชนกนาถ ไว้วางใจในทุกเรื่อง นี่แหละถ้าท่านจะเห็นเลยว่า เมื่อพระองค์มีโอกาสได้ทำอะไรให้ตนเองแต่ก็ยังอยู่ใน คุณธรรม เป็นบุคคลผู้อ่อนน้อมถ่อมตน ไม่ทำอะไรเกินผู้ใหญ่ นี่คือสิ่งที่เราทั้งหลาย ควรจดจำควรมีไว้และเดินตามซึ่งเป็นสิ่งที่เรียกว่า ความรักความเมตตาจะเกิดขึ้น เพราะอยู่ในคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งบุคคลทั้งหลายควรมีความอ่อนน้อมและถ่อมตนเป็นเสน่ห์ของเด็กเป็นบุคคลที่รับความเมตตา
ดังนั้นถ้าใครไปชมวัดไหนแล้ว รู้สึกว่ามีความเป็นจีนผสมผสานอยู่มาก ก็เป็นไปได้ว่าวัดเหล่านั้นสร้างขึ้นในยุคสมัยนี้ ที่งานศิลปะเช่นนี้เฟื่องฟูอยู่เป็นนั่นเองค่ะ น่าเสียดายที่วันนี้เวลาก็หมดลงแล้ว พบกันได้ใหม่ในสัปดาห์ต่อไป วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีค่ะ
ดื่มโปรไวต้า สดชื่น มีโปรไบโอติกจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เครื่องดื่มโปรไวต้าได้รับเครื่องหมายฮาลาล สนใจสั่งซื้อได้ทาง ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง เก้า ถึง สองศูนย์ ไลน์ แอท ที พี ไอ พี แอล เว็บไซต์ ที พี ไอ โพลีน ช้อปปี้ ตั้งหัวเสง ร้าน ที พี ไอ New Normal ปั๊มน้ำมัน ที พี ไอ ทุกสาขา และร้านตัวแทนจำหน่ายปูน ที พี ไอ ทั่วประเทศ